รื่อง บทบาทของคุณทักษิณต่อเนื่องไปละกันนะคะ ก็คือ เอ่อ วันนี้นะมีภาพคุณทักษิณเข้าบ้านพิษณุโลกแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อที่จะไปคุยกับทีมที่ปรึกษาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องภาษีทรัมป์นะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ชื่นชมในความพยายามที่จะที่จะลงแรงนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถือเป็นภารกิจที่เหนื่อยนะ แล้วก็ดูเหมือนคุณทักษิณก็เพิ่งจะเข้ามามีส่วนร่วมในตอนนี้ละมั้งนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นว่ามีภาพแบบนี้นะ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าท่านนายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องนี้โอเค อ่า ตอนนี้ทุกคนคงทราบแล้วล่ะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ยืนยันอัตราภาษีเดิมที่เคยตั้งใจว่าจะขึ้นสำหรับเมืองไทยนะคะ ที่เคยประกาศไว้ตั้งแต่วันที่สองเมษายนนะว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยจะขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากสองเมษาผ่านมาถึงตอนนี้ก็สามเดือนแล้วนะคะ สามเดือนผ่านไปก็ปรากฏว่าทีมเจรจาของทีมประเทศไทยเนี่ยก็ได้บินไปเจรจาถึงที่สหรัฐอเมริกานะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ากลับมาก็มีการเสนอเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไปนะ ปรากฏว่าทางสหรัฐเนี่ยก็ประกาศมาในอัตราที่เท่าเดิมนะ นั่นหมายความว่าการเจรจาก็ต้องถือว่ายังไม่เป็นผลนะคะ แล้วก็แต่ว่าสหรัฐไม่ได้ทำแบบนี้กับประเทศไทยประเทศเดียวนะ ก็ประกาศหลายประเทศนะคะ หลายประเทศ แล้วก็มีหลายประเทศที่ได้อัตราเดิมแบบเรานะ มีหลายประเทศที่ได้รับการลดลงนะ ก็คือเจรจาเป็นผลลดลง แต่ส่วนใหญ่ก็ลดลงไม่มากนะ จะมีบางประเทศเท่านั้นนะคะ ที่ ที่เจรจาแล้วเป็นผลลดลงมาก แต่ส่วนใหญ่ลดลงไม่มากนะ แล้วก็มีน่าจะหนึ่งหรือสองประเทศนะ ที่ถูกขึ้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่โดนแบบนี้นะ แต่ที่โบคิดว่าน่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่า อืม หลังจากคุณทักษิณเข้าไปที่บ้านพิษณุโลกเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่มีการคิดว่าจะต้องบูรณาการส่วนอื่นๆ ที่นอกจากส่วนเศรษฐกิจเข้ามาไว้ในทีมนี้ ก็คือมีการรวมเรื่องของความมั่นคงเข้ามาด้วยนะ ซึ่งก็ ก็ตรงกับ การวิเคราะห์ของโบเมื่อ เมื่อสองวันก่อนนะ ว่า เรื่อง เรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะให้หน่วยเศรษฐกิจเนี่ยไปลุยอย่างเดียว เพราะว่าเวลาเป็นเรื่องของการต่างประเทศแบบนี้ค่ะ มันมีหลายปัจจัยที่เราจะเอาไปใช้ เป็นส่วนในการต่อรองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความมั่นคง หรือเรื่องประเด็นสิทธิมนุษยชนที่สหรัฐให้ความสำคัญ เรื่องประเด็นการต่างประเทศในมิติต่างๆที่สหรัฐให้ความสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่ามองย้อนไปก่อนหน้านี้ไทยมีปัญหาอะไรกับสหรัฐนะ ที่มันมีผล มาถึงเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ย ที่คนจำได้มากที่สุดก็คือเรื่องอุยกูร์ จำได้ไหมคะ ตอนที่มีการส่งอุยกูร์กลับไปให้จีนนั้นน่ะ ทางสหรัฐเนี่ยออกแถลงการณ์ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะ ก็คือแสดงถึงความไม่พอใจนะว่ามันเป็นการละเมิดแล้วก็ผิดจากกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไร แล้วสิ่งที่แรงที่สุดในการแถลงนั้นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของไทยทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งอุยกูร์กลับ จะถูกระงับวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกา อืมซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าสหรัฐเขาจะรู้ไหมว่าเป็นใครบ้าง แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับผู้นำรัฐบาลเนี่ยค่ะ เรามีการสื่อสารชัดเจนในทางสาธารณะว่ามีสามคนที่เกี่ยวข้อง ก็คือคุณภูมิธรรม รัฐมนตรีกลาโหมเนาะ คุณมาริศ รัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็ท่านนายกแพทองธารเองก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตัวเองก็รู้เห็นเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐเขามอนิเตอร์ตามเนี้ย ก็คือสามคนเนี้ยน่าจะถูกระงับวีซ่าเข้าสหรัฐเนอะดังนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ตอนที่มีการบินไปเจรจาเนี่ย เราก็ส่งรัฐมนตรีคลังไปเป็นหัวท่านเดียวนะคะ กลาโหมไม่ได้ไป การต่างประเทศไม่ได้ไป ทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันต้องเป็นเรื่องที่บูรณาการกันหมดทั้งสามหน่วย อืม ไอ้เรื่องถูกระงับวีซ่ามันอาจจะเป็นอะไรที่สุดวิสัยเนอะ เราทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วในการวางแผนในเชิงยุทธศาสตร์ที่จะไปเนี่ย มันก็ต้องบูรณาการสามหน่วยนี้อยู่ดี ซึ่งนะคะ จากการสื่อสารของรัฐบาลในวันนี้ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีนะ <laughs> ไม่ได้มีการบูรณาการนี้เกิดขึ้นนะ และที่ผ่านมาใครนั่งหัวโต๊ะก่อนที่นายกจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็คือต้องเป็นนายกนะคะ ที่นั่งหัวโต๊ะ แต่จากรูปการแล้วดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังเนี่ย ค่อนข้างจะค่อนข้างจะลุยเดี่ยวไปในการนี้นะ แล้วก็ได้ผลงานกลับมาเป็นอย่างที่เห็นก็คือว่าการเจรจาไม่สำเร็จนะ จนทำให้คุณทักษิณวันนี้คุณทักษิณต้องเข้าบ้านพิษณุโลกเอง แล้วตอนเนี้ยณวันนี้ก็เริ่มมีการบูรณาการนะคะ มีการพูดถึงว่าจะเอา อเจนดา เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นหนึ่งในดีลใหม่ที่เราจะนำเสนอไปด้วยนะ ซึ่งก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะนำเสนออะไรแต่สิ่งที่โบคิดว่าน่าสนใจก็คือการสื่อสารของรัฐบาลเองกับคนในประเทศ โบคิดว่ามันมีการ mislead ที่สำคัญนะคะ มีการทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่สำคัญ ก็คือเมื่อเช้านี้เองนะ ท่าน ท่านพิชัยชุนหวชิระเนี่ย ก็ยังมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน โดยใจความก็คือบอกว่าการที่เราได้จดหมายนั้นจากสหรัฐที่บอกว่าจะขึ้นภาษีวันตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยคุณพิชัยบอกว่าอันนี้เป็นการที่สหรัฐยืดเวลาให้เรา คุณพิชัยบอกอันนี้เป็นการที่สหรัฐยืดเวลาให้เรา หมายความว่าเรายังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ซึ่งอันนี้มีเป็นการสื่อสารที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่สหรัฐเนี่ยออกจดหมายมาถึงเมืองไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศนั้นเนี่ย สองวันต่อมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็แถลงและเป็นข่าวไปทั่วโลกนะคะ บอกว่าไอดีลเนี้ยที่ส่งจดหมายไปถึงประเทศต่างๆเนี่ย อันนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม หมายความว่าวันที่หนึ่งทุกประเทศจะต้องจ่ายตามที่ เปอร์เซ็นต์ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าจะขึ้นภาษี อืม อันนี้สหรัฐพูดชัดเจนเนาะ แต่แน่นอนว่าคนไทยจำนวนมากก็คงไม่ได้ติดตามข่าวต่างประเทศนะคะ แต่คำถามของโบคือว่าในเมื่อสหรัฐพูดชัดเจนแบบนี้ จริงๆแล้วมันแปลว่าเขาไม่มีวันที่จะเปลี่ยนดีลก่อนวันที่หนึ่งสิงหาแน่ๆค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนให้ประเทศหนึ่งก็แปลว่าเขาต้องเปลี่ยนให้ประเทศอื่นด้วย แต่ว่าเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า จากวันนี้ถึงหนึ่งสิงหาจะไม่มีอะไรเปลี่ยน หนึ่งสิงหาทุกคนจะต้องจ่ายเท่านี้ แต่หลังจากหนึ่งสิงหาแล้วอ่ะ ก็แน่นอนทุกอย่างมันยังสามารถเจรจา กันใหม่ได้ โบก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมคุณพิชัยจึงสื่อสาร ให้คนเข้าใจว่าการที่สหรัฐออกจดหมายว่าจะเริ่มภาษีใหม่วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย คือการที่สหรัฐยืดเวลาให้ประเทศไทย ซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลยค่ะ อันนี้เป็น เป็นปัญหาที่มีมาเรื่อยๆนะ ว่ารัฐบาลสื่อสารกับประชาชนแบบไม่ตรงไปตรงมา โบจะบอกว่าโบไม่ได้มีปัญหากับการที่สหรัฐยืนตัวเลขเดิมด้วยซ้ำนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือไทยได้ดุลสหรัฐ มากมาตลอด ถ้าเขาจะยืนตัวเลขเดิม เพราะว่าดีลที่เราเสนอไปไม่ดีพอเนี่ย มัน มันเข้าใจได้ในเรื่องของความบกพร่องในการทำงานในส่วนนั้นนะคะ คือ คือเจรจามันก็มีสำเร็จกับไม่สำเร็จ แต่ที่เราเข้าใจไม่ได้จริงๆอ่ะ คือทำไมถึงไม่สื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาอีกแล้วอะค่ะ มัน มันกี่ มันกี่เรื่องแล้วที่สื่อสารยังไม่ตรงไปตรงมา ทั้งที่จริงๆก็บอกได้ว่าโอเคอัตราเนี้ยสหรัฐเขายืนยัน แล้วก็แถลงยืนยันซ้ำว่าทุกๆประเทศที่ได้ไปวันที่หนึ่งต้องจ่าย แต่หลังจากนั้นเรายังมีโอกาสก็สื่อสารตรงๆแบบนี้ได้ แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือมาตรการที่จะช่วยผู้ประกอบการก็ต้องเกิดทันที เพราะว่า วันนี้รัฐบาลต้องรู้แล้วว่าก่อนหนึ่งสิงหาเขาไม่เปลี่ยนอะไรให้เราแน่ๆนะคะ อืม โบคิดว่าการสื่อสารกับประชาชนอย่างไม่ตรงไปตรงมา ทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ย มันมีปัญหาจริง นะ เช่นเดียวกับตอนนั้นที่ส่งอุยกูกลับอะค่ะ อุยกูขึ้นเครื่องบินกลับไปแล้วอะ เช้าวันนั้นนายกยังให้สัมภาษณ์สื่อว่าไม่รู้เรื่องอยู่เลย เสร็จแล้วในเวลาต่อมาก็ ก็มาบอกว่ารู้เห็นทุกอย่าง โบคิดว่ารัฐบาลควรจะ เลิกโกหกเป็นนิสัยได้แล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้พูดตรงๆนะ ในฐานะประชาชนนะคะ เจอบ่อยๆมันก็ ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ดีนักนะ